สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านขอต้อนรับทุกท่านสู่ช่อง Friday Liverpool Channel กันอีกครั้งนะครับ คลิปนี้เราจะมาสรุปข่าวสารความเคลื่อนไหวของสโมสรลิเวอร์พูลประจำวันที่ 31 กรกฎาคม 2568 ครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มจากหลังเกมที่ลิเวอร์พูลเอาชนะโยโกฮาม่าเอฟมารินอสด้วยสกอร์3-1 ที่สนามนิสสันสเตเดียมณกรุงโตเกียวนะครับ เรามาเริ่มจาก 11 ตัวจริงของทั้งสองทีมกันก่อนลิเวอร์พูลของพวกเรามาด้วยระบบการเล่น 4-2-3-1 ประตูเป็นจอร์จี้ มามาดัตวิลลี่ แบ็กซ้ายไมลอสเคอร์เคส แบ็กขวาคอเนอร์เบดลี่ คู่เซนเตอร์ฮาฟเวอร์จิลฟานไดจับคู่กับอิบราฮิมาโกนาเต้ มิดฟิลด์คู่กลางเป็นไลอันกาเฟนเบิร์ดยืนคู่กับโดมินิกโซบอสไลปีกซ้ายโคดิกักโป ปีกขวาโมซาร่ามิดฟิลด์ตัวรุกฟอรินเวียตกองหน้าตัวเป้าเป็นฮูโกเอกิติเก้จากนั้นมาดูทางฝั่งโยโกฮาม่าเอฟมารินอสกันบ้างครับมาด้วยระบบการเล่น 4-2-3-1 เช่นเดียวกันกับทีมลิเวอร์พูลของพวกเราประตูเป็นพาร์คอิวกิวแผงหลังที่คนเป็นเรนคาโตโบติน่าโทมัสเดงและโทอิจิซูซูกิมิดฟิลด์คู่กลางเป็นริกุยามาเนะจับคู่กับอาเซงเบ้ปีกสองข้างเป็นยานมัทธิวุฒกับเคนตะอิโนอุเอะมิดฟิลด์ตัวรุกเป็นเอลแบร์หน้าเป้าเป็นไคนะทานิมุระจากนั้นมาดูรูปเกมกันสักหน่อยครับเกมนี้ลิเวอร์พูลจัดตัวผู้เล่นออกมาได้สมดุลกว่าเกมที่พบกับสโมสรเอซีมิลานทำให้ในเกมนี้รูปเกมจึงออกมาดีขึงเกมรุกบุกใส่เจ้าบ้านอย่างโยโกฮาม่าเอฟมารินอสได้ดีแต่ด้วยสภาพความฟิตของนักเตะลิเวอร์พูลมีน้อยกว่าเจ้าบ้านจึงทำให้สปีดของเกมการแข่งขันของทั้งสองทีมดูต่างกันอย่างเห็นได้ชัดโยโกฮาม่าเอฟมารินอสจะอาศัยจังหวะการตัดบอลของลิเวอร์พูลที่บริเวณกลางสนามแล้วทำการเล่นโต้กลับและก็เกือบได้ประตูอยู่หลายครั้งและท้ายสุดก็มาเสียประตูจากจังหวะโต้กลับของเจ้าบ้านจริงๆครับมารินอสขึ้นนำ 1-0 จากการทำประตูของอาซาฮิอุเอนากะในนาทีที่ 55 จากการจ่ายบอลสุดสวยของเรนคาโต้พอลิเวอร์พูลเสียประตูไม่นานก็กลับมายิงประตูตีเสมอได้จังหวะนี้ต้องชมเคอร์ติสโจนครับที่เปลี่ยนตัวลงมาและตัดบอลได้บริเวณกลางสนามก่อนจะตะบึงขึ้นไปในกรอบเขตโทษและจ่ายบอลให้กับโมซาร่าทางด้านขวาซาร่าเลี้ยงบอลจี้ใส่กองหลังของเจ้าถิ่นและจ่ายเข้าไปตรงกลางกรอบเขตโทษให้กับเคอร์ติสโจนโจนข้ามหลอกหนึ่งทีบอลไปถึงฟอร์เรนเวียสนะครับตาบันด้วยเท้าขวาเข้าประตูไปจังหวะนี้ถือว่าเป็นการประสานงานของทั้ง3คนได้อย่างสวยงามมากหลังจากนั้นลิเวอร์พูลก็มายิงได้อีก2ประตูจากเจเรมี่ฟิมปงนะครับที่เปลี่ยนตัวลงมาแทนคอร์เนอร์แบดลี่ทางฝั่งแบ็คขวาและฟิมปงก็ได้บอลทางฝั่งขวาแล้วก็จ่ายบอลให้เท้าขวาเข้าไปในกรอบเขตโทษให้เจ้าหนูเทเอ็นยูนี่กระโดดชาร์จบอลเข้าประตูไปอย่างสวยงามนะครับลิเวอร์พูลขึ้นนำ2-1 ประตูที่3เกิดจากความสามารถเฉพาะตัวของเจ้าหนูริโอเอ็นกูโมฮาที่กระชากลากเลื้อยทางฝั่งซ้ายเข้ามาในกรอบเขตโทษก่อนจะตะบันด้วยเท้าขวาเสียบโคนเสาเข้าไปอย่างสวยงามจบเกมลิเวอร์พูลเอาชนะโยโกฮาม่าเอฟมารินอสไปด้วยสกอร์3-1 คราวนี้เรามาดูกันว่าผมเห็นอะไรในเกมนี้บ้างนะครับหลังจากที่ทีมลิเวอร์พูลของเราเอาชนะโยโกฮาม่าเอฟมารินอสด้วยสกอร์3-1นะครับผมมีอยู่ประมาณสักหลายข้ออยู่เหมือนกันที่จะเอามาพูดคุยกับแฟนบอลลิเวอร์พูลนะครับเพราะว่าระหว่างที่ผมดูเกมนี้ผมก็ได้วิเคราะห์ตามไปด้วยนะครับข้อแรกเลยนะครับภาพของนักเตะตัวหลักทั้ง11คนที่อาร์เน สล็อตจะใช้สู้ศึกในพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาลหน้า เริ่มที่จะโผล่ออกมาให้พวกเราได้เห็นกันบ้างแล้ว หลังจบเกมนี้ผู้รักษาประตูน่าจะยังคงเป็นอลิซงเบเกอร์เหมือนเดิมนั่นแหละคู่เซนเตอร์เวอร์จิลฟานไดน่าจะยืนคู่กับอิบราฮิมาโกนาเต้คราวนี้แบ็กสองข้างของเรานี่แหละที่มีการแข่งขันกันสูง แต่ถ้าให้อ่านใจสล็อตหลังจากดูเกมนี้นะครับผมคิดว่าแบ็กซ้ายสล็อตน่าจะยังให้โอกาสร็อบโบก่อนเคอร์เคสนะครับแต่แบ็กขวานี่สิสู้กันยังดูเดือดเลือดพล่านแน่นอนคอเนอร์แบดลี่กับฟิมปงทวัดกันที่ความวูบวาบความรวดเร็วและผลงานในช่วงอุ่นเครื่องที่ผ่านมาผมคิดว่าสล็อตน่าจะใช้งานของเจเรมี่ฟิมปงก่อนมาถึงมิดฟิลด์ตรงกลางของเรา2คนครับโซโบไลมาเล่นตรงกลางสนามในช่วงปรีซีซั่นให้เห็นติดๆกันและโซโบก็เล่นได้อย่างมีประสิทธิภาพเอามากๆตั้งแต่ฤดูกาลนี้โซโบน่าจะได้เล่นตรงกลางสนามร่วมกับแม็กอลิสเตอร์หรือว่ากาเฟนเบิร์ดคนใดคนหนึ่งหรือไม่ก็เล่นร่วมกันทั้ง3คนไปเลยมิดฟิลด์ตัวรุกฟอเรนเวียตทำได้ดีมากในเกมนี้ผมว่าตำแหน่งนี้แหละเหมาะกับเขาเขาเชื่อมเกมได้ดีจากหลังมาหน้ารู้ตัวว่าบอลมาไม่ถึงเขาแน่นอนฟอเรนเวียตจะขยับลงมาต่ำเพื่อรับบอลและขึ้นเกมรุกทันทีเขาหาที่ว่างเก่งเรียกว่ามีส่วนร่วมกับเกมตลอดเวลาทั้งรุกและรับมาที่ปีกขวาครับโมซาร่าที่เกมนี้เล่นได้ดีมากน่าจะลงประจำการในฤดูกาลหน้าแน่นอนปีกซ้ายนี่แหละที่ผมเชียร์ให้สล็อตเลือกใช้งานเจ้าหนูลิโอเอ็นกูโมฮาเพราะว่าผลงานในช่วงปรีซีซั่นดีเหลือเกินทั้งยิงทั้งจ่ายกาลากกาเลื้อยเนียนตาดีบ้างครับอาจจะมีบางจังหวะที่ฝืนบ้างแต่โดยรวมแล้วเด็กคนนี้ทำได้ดีมากและน่าจะได้โอกาสจากสล็อตในฤดูกาลนี้อย่างแน่นอนแต่ถ้าให้ผมอ่านใจอาร์เน่สล็อตน่าจะเลือกใช้บริการของโคดี้กักโปไปก่อนแล้วค่อยให้โอกาสเจ้าหนูเอ็นกูโมฮาลงมาเปลี่ยนเกมในภายหลังจากนั้นมาถึงตำแหน่งกองหน้าของทีมที่มีความซับซ้อนอยู่บ้างพอสมควรคือเกมนี้ฮูโก้เอกิติเก้ได้โอกาสลงสนามในครึ่งเวลาแรกแต่ด้วยการที่เพิ่งเดินทางมาถึงโตเกียวได้ไม่นานและลงซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมได้ไม่เท่าไรจังหวะการเล่นเลยยังไม่เข้ากับเพื่อนร่วมทีมมากนักแต่ทรงบอลดีมากเกือบทำประตูได้จากลูกไขว้หลังมีจังหวะหนึ่งครับที่ซาร่าจ่ายบอลให้สวยๆแต่จับบอลไม่ดีเลยไม่ได้เปรียบถ้าจังหวะนั้นจับบอลได้นิ่งกว่านี้มีโอกาสหลุดเดี่ยวเข้าไปดวลกับพาร์คอิลกิวผู้รักษาประตูของโยโกฮาม่าเอฟมารินอสเลยล่ะพอเข้าสู่ครึ่งเวลาหลังในนาทีที่ 46 ดาวินนูเนสเปลี่ยนตัวลงมาแทนเอกิติเก้นูเนสได้บอลน้อยไปหน่อยเพราะว่าตัวปั้นเกมอย่างฟอร์เรนเวียตโดนเปลี่ยนตัวออกไปแล้วทำให้ดาวินนูเนสทำได้แค่วิ่งทำทางดึงกองหลังตัวประกบมาที่เขาทำให้พื้นที่บริเวณกรอบเขตโทษเปิดและเพื่อนร่วมทีมสามารถวิ่งเข้าทำได้แล้วก็มีจังหวะหนึ่งครับที่โมซาร่าจ่ายบอลให้กับดาวินได้แปด้วยเท้าซ้ายโล่งๆในกรอบเขตโทษแต่ก็หลุดกรอบออกไปอย่างน่าเสียดายนะครับบทสรุปของตำแหน่งกองหน้าถ้าอเล็กซานเดอร์อิซักยังไม่มาร่วมทีมและถ้าดาวินนูเนสยังไม่โดนขายออกไปก็มีโอกาส 50-50 ครับที่สล็อตยังจะเลือกใช้งานกองหน้าทีมชาติอุรุกวัยรายนี้แต่ถ้าอิซักมาร่วมทีมเมื่อไหร่แล้วก็มีความฟิตถึงแล้วคงต้องเป็นอิซักที่ยึดตำแหน่งศูนย์หน้าให้กับทีมส่วนในรายของฮูโก้เอกิติเก้น่าจะเริ่มจากตัวสำรองก่อนถ้ามีฟอร์มการถล่มประตูที่ต่อเนื่องถึงตรงนั้นค่อยว่ากันนี่ยังไม่นับรวมความซับซ้อนของแดนกลางอีกนะครับถ้าแม็กอลิสเตอร์กลับมาฟิตสมบูรณ์แล้วและพร้อมลงสนามแม็กกากาเฟนเบิร์ดและโซบอลไลจะยืนยังไงแล้วเวียตจะยืนตรงไหน ถ้ากลางเป็น 3 คนนี้เห็นไหมครับความซับซ้อนมันเกิดขึ้นแน่นอนแต่บนความซับซ้อนแบบนี้แหละทำให้แฟนบอลอย่างพวกเรามีความสุขเพราะขุมกำลังเชิงลึกแบบนี้จะทำให้เรามีโอกาสได้ลุ้นความสำเร็จมากกว่า1รายการในฤดูกาลนี้อย่างแน่นอนจากนั้นมาพูดถึงฟอร์มการเล่นของโมฮัมเหม็ดซาลาห์กันบ้างครับเพื่อนๆสังเกตไหมครับว่าสไตล์การเล่นของโมซาลาห์เปลี่ยนไปเล่นเพื่อทีมมากขึ้นไม่ได้ลากจี้และเข้าทำเองเหมือนเมื่อก่อนเน้นเป็นสาย support มากกว่าและซาลาห์ก็ทำได้ดีมากๆจังหวะการจ่ายบอลโดยการตักบอลให้กับแดนหน้าของเรามีให้เห็นหลายจังหวะมากและแต่ละช็อตที่ซาลาห์จ่ายบอลให้เพื่อนได้ลุ้นทุกครั้งไม่ว่าจะเป็นการจ่ายบอลแบบจังหวะเดียวหรือเล่นกับเพื่อน 2-3 จังหวะแล้วค่อยตักบอลให้เพื่อนร่วมทีมที่วิ่งเข้าสอดมารับบอลเข้าไปในแดน 3 ของคู่ต่อสู้มีอยู่จังหวะหนึ่งในครึ่งเวลาหลังโมฮัมเหม็ดซาลาห์เล่นชิง 1-2 กับโดมินิกโซบอสไลและซาลาห์เบิ้ลบอลจังหวะเดียวด้วยเท้าซ้ายให้กับดาวินนูเนสในกรอบเขตโทษหลุดเลยครับจังหวะนี้เสียดายดาวินของเรายิงด้วยเท้าซ้ายข้างที่ไม่ถนัดบอลเลยหลุดกรอบออกไปผมว่าการเล่นของซาร่าแบบนี้นะครับอันตรายและน่ากลัวมากจริงๆแล้วมีหลายๆจังหวะนะครับเขาสามารถไปเองได้เหมือนจะยึกยักไปเองแต่ก็เลือกที่จะเปิดบอลให้กับเพื่อนสไตล์การเล่นแบบนี้ของซาร่าจะทำให้ตัวประกบจับทางไม่ถูกและสร้างความกังวลใจให้กับแผงหลังของคู่ต่อสู้ไปด้วยเพราะไม่รู้ว่าซาร่าจะเปิดบอลมาตอนไหนน่ากลัวมากครับสำหรับฟอร์มการเล่นของโมฮัมเหม็ดซาร่าในฤดูกาลที่จะมาถึงนี้มาถึงฟอร์มการเล่นของเจ้าหนูริโอเอ็นกูโมฮากันบ้างครับไม่พูดถึงก็คงไม่ได้สำหรับฟอร์มการเล่นของเด็กคนนี้ตอนนี้ริโอคือความหวังทางฝั่งซ้ายของเรานะครับหลังจากที่หลุยส์ ดิอาซย้ายออกจากทีมไปร่วมทีมบาเยิร์นมิวนิกตอนแรกแฟนบอลลิเวอร์พูลก็กังวลว่าปีกซ้ายของเราศักยภาพการขึ้นเกมรุกจะหายไปหรือเปล่าเพราะว่าดีอาร์ตหายไปนะครับดังนั้นทุกคนก็ต้องเกิดความกังวลใจแต่ว่าตอนนี้ผมเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะหมดความกังวลกับเรื่องนี้ไปแล้วด้วยฟอร์มการเล่นของเด็กคนนี้น่าจะทดแทนการย้ายทีมของดีอาร์ตได้อย่างแน่นอนตอนนี้พวกเราทำได้แค่ตามดูความเติบโตของเจ้าหนูรายนี้ว่าจะไปได้ไกลแค่ไหนและภาวนาให้อาร์เนอร์สล็อตเลือกใช้งานเขาให้พอดีไม่ใช้งานจนนักเตะกรอบเกินไปจากนั้นผมจะพาทุกท่านนะครับมาดูบทสัมภาษณ์ของอาร์เนอร์สล็อตที่มีต่อเกมที่ลิเวอร์พูลเอาชนะโยโกฮาม่าเอฟมารินอสด้วยสกอร์3-1นะครับสล็อตได้ให้สัมภาษณ์ไว้แบบนี้ครับเป็นเกมที่ดีครับเราได้เจอคู่แข่งที่กำลังอยู่ช่วงกลางฤดูการแข่งขันและคุ้นเคยกับสภาพอากาศที่นี่พวกเขาทำให้เกมนี้มีความเข้มข้นสูงซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่ดีในช่วงปรีซีซั่นเพราะเราต้องการเจอทีมที่สามารถแข่งขันกับเราได้จริงๆและวันนี้พวกเขาก็เป็นแบบนั้นผมได้เห็นสิ่งดีๆหลายอย่างเช่นการที่เรากลับมาได้หลังจากโดนนำ1-0ซึ่งเมื่อฤดูกาลที่แล้วเราก็ทำแบบนี้ได้บ่อยครั้งและวันนี้ก็มีผู้เล่นสำรองที่สามารถลงไปเปลี่ยนเกมได้ในแง่ของเกมรุกเรามีจังหวะต่อบอลที่ดีหลายครั้งแต่ในจังหวะที่เราเสียประตูรวมถึงโอกาสอย่างในครึ่งแรกที่อีกฝ่ายเกือบยิงได้ผมคิดว่าเราควรวิ่งไล่บอลให้หนักกว่านี้โดยเฉพาะการวิ่งถอยกลับมาตั้งรับซึ่งก็เกิดขึ้นเหมือนในเกมที่เราแพ้ให้กับเอซีมิลานอาจจะเป็นเพราะแคมป์ซ้อมหนักหรืออากาศร้อนแต่ยังไงก็ต้องปรับปรุงก่อนเจอเกมกับบิลเบา ฟอร์มการเล่นของริโอ เอ็นกูโมฮาเป็นยังไงบ้าง เขาไม่ใช่คนเดียวนะครับที่เปลี่ยนเกมได้จากม้านั่งสำรอง เทเอโยนี่เองก็สามารถทำประตูได้จากแอสซิสต์ของเจเรมี่ฟิมปง ส่วนลูกตีเสมอประตูแรกก็เริ่มจากการวิ่งแย่งบอลของเคอร์ติสโจในแดนกลางริโอ เอ็นกูโมฮาก็แสดงให้เห็นถึงคุณภาพของเขา ซึ่งเป็นเรื่องที่ดีสำหรับทีมเรา เพราะแม้เราจะมีผู้เล่นดีๆมากมาย แต่การมีเด็กจากอะคาเดมี่ที่สามารถขึ้นมาโชว์ฟอร์มได้ ก็สามารถช่วยเพิ่มพลังให้กับทีมได้ แน่นอนว่ายังมีสิ่งที่เขาต้องเรียนรู้อีกเยอะ เช่นจังหวะหนึ่งที่ควรจ่ายให้แม็กอลิสเตอร์หรือเคอร์ติสโจน แต่เมื่อคุณอายุ 16 ปี แล้วยังสามารถสร้าง Impact ในเกมได้แบบนี้ ผมว่ามันคู่ควรกับคำชมเชยแล้วครับ มุมมองต่อทีมของโยโกฮาม่าเอฟมารินอสเป็นอย่างไรบ้าง ผมไม่รู้รายละเอียดกับสถานการณ์ของพวกเขามากนัก แต่ก็รู้ว่าเพิ่งจะมีการเปลี่ยนโค้ชและชัยชนะนัดล่าสุดของเขา 3-0 ถือว่าเป็นอะไรที่งดงามมาก จากสิ่งที่เห็นได้ในวันนี้ ผมไม่แปลกใจเลย พวกเขาเล่นได้อย่างมีระเบียบ โดยเฉพาะตอนไม่มีบอล เล่นด้วยความเข้มข้นและกระหายในชัยชนะ ผมชอบทีมฟุตบอลที่กล้าเล่นบอลจากแนวหลัง มากกว่าทีมฟุตบอลที่เตะบอลสาดยาวอยู่ตลอดเวลา แต่ผมก็เข้าใจนะ ถ้าคุณต้องเจอกับลิเวอร์พูลบางทีการเล่นบอลยาวก็อาจจะเป็นทางเลือกที่เหมาะสม ถ้าพวกเขายังทำงานหนักแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆ ผมเชื่อว่าพวกเขาจะขยับขึ้นมาในตารางการแข่งขันแน่นอน เดี๋ยวเรามาส่งท้ายคลิปนี้ด้วยเรื่องราวความสวยงามของวาตารุเอนโดกับลิเวอร์พูลของพวกเราครับ เอนโดได้ให้สัมภาษณ์กับเว็บไซต์ลิเวอร์พูลว่ามันเป็นช่วงเวลาที่ยอดเยี่ยมมากสำหรับผม เพราะผมได้กลับมาที่ญี่ปุ่นในฐานะนักเตะลิเวอร์พูลสำหรับผมแล้วมันมีความหมายมาก มันเป็นช่วงเวลาที่ยอดเยี่ยมจริงๆ ก่อนอื่นเลย ผมต้องขอขอบคุณผู้จัดการทีมของผมอย่างอาร์เนส สล็อตและเวอร์จิลฟานไดค์เป็นอย่างมากสำหรับสิ่งที่พวกเขาทำให้กับผม ผมคิดว่ามันเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยม และผมคิดว่าคนญี่ปุ่นทุกคนก็คงอยากเห็นผมได้เป็นกัปตันทีมลิเวอร์พูลครอบครัวของผมทั้งหมดมาชมเกมในวันนี้ ผมคิดว่าพวกเขาตื่นเต้นมากที่ได้รับชมเกมนี้ และผมก็มีความสุขที่สามารถลงสนามในเกมนี้ให้กับครอบครัวผมได้เห็น พวกเขามีความสุขมากจริงๆครับ เอนโดยังกล่าวต่ออีกว่าโยโกฮาม่าเอฟมารินอสอยู่ในช่วงกลางฤดูกาลพวกเขามีความฟิตมาก ผมคิดว่าพวกเขาเล่นได้ดีมากโดยเฉพาะในครึ่งเวลาแรก มันไม่ง่ายเลยที่เราจะเอาชนะพวกเขาได้ แต่แน่นอนว่าเราต้องแสดงให้เห็นว่าเราคือสโมสรลิเวอร์พูลและเราเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษ ผมพอใจกับผลการแข่งขันครับ จริงๆ แล้วผมเคยเป็นแฟนบอลสโมสรนี้ และเคยไปทดสอบฝีเท้ากับพวกเขา แต่ก็ไม่ได้เข้าร่วมทีมเขา ตอนนี้ผมกลับมาที่นี่ในฐานะนักเตะของลิเวอร์พูลมันคือช่วงเวลาแห่งความฝันที่กลายเป็นจริงเลยครับ และนี่คือบทสัมภาษณ์ของวาตารุเอนโดนะครับ และนี่คือทั้งหมดของคลิปนี้ไม่มีข่าวอื่นเลย เป็นข่าวหลังเกมลิเวอร์พูลที่เอาชนะโยโกฮาม่าเอฟมารินอสอย่างเดียว 3-1 นะครับสำหรับข่าวอีซักค่อยว่ากัน เห็นแว่วๆว่ามีการตกลงสัญญาส่วนตัวกับสโมสรลิเวอร์พูลของพวกเราได้แล้ว อยู่ที่ 5 ปีบวก 1 ปีมั้ง เดี๋ยวค่อยตามข่าวนี้กันครับ วันนี้พอแค่นี้ก่อน ก่อนจากกันอย่าลืมกดติดตามช่อง Friday Liverpool Channel เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ